สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูยำวุ้นเส้นทะเลนะคะ วิธีการทำน้ำยำวุ้นเส้นให้อร่อยนะคะ เครื่องแน่นๆจัดเต็มทั้งกุ้งปลาหมึก วันนี้เราใส่เห็ดหูหนูขาวด้วยค่ะ ล้างดับคาวปลาหมึกแล้วก็กุ้งง่ายๆนะคะ ด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำยำกันนะคะ อันนี้เป็นน้ำเชื่อมนะคะที่ทำจากน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ก็น้ำตาลมะพร้าว1ส่วน น้ำเปล่าครึ่งส่วนนะคะ แล้วก็เคี่ยวให้มันงวดดีเลยค่ะ หวานมากใส่มากชอบหวานน้อยใส่น้อยนะคะ อันนี้ต่ายใส่สัก2ช้อน น้ำกระเทียมดองค่ะ1ช้อน น้ำปลาค่ะ2ช้อน น้ำมะนาวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต่ายใส่2ช้อนครึ่งนะคะ ให้ความเปรี้ยวค่ะ เหลื่อมๆขึ้นมาแค่นิดเดียว แล้วแต่ชอบด้วยนะคะ ถ้าชอบเปรี้ยวมากก็ใส่ลงไปได้อีกค่ะ พริกค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามชอบเลย อันนี้ใส่เยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ่ายออกมาแล้วอยากให้สีมันแซ่บๆ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ใส่รากขึ้นช่ายลงไปค่ะ อันนี้ก็มีพี่ๆบอกนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ จะช่วยในการดับคาวค่ะ วุ้นเส้นนะคะ เอาลงไปลวกก่อนเลย ของทะเลของเราค่ะ วันนี้มีกุ้ง มีปลาหมึก แล้วก็มีเห็ดหูหนูขาวนะคะ ลงไปลวกเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ หอมแดงหรือหอมหัวใหญ่หอมแขกอะไรก็ได้เลยนะคะ อันนี้ใช้เป็นหอมแขกนะคะ สีสันของยำจะได้สวยงาม แล้วก็นี่เลยค่ะ ขึ้นช่ายค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แต่จะใส่ต้นหอมลงไปนิดนึงนะคะ ยำเลยค่ะ